ให้เราใช้มือเรานะ ดึงเข้าไปอย่างนี้ครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้มันจะมีสายอยู่ด้านบนอยู่เส้นหนึ่งนะครับ ให้ดึงออกจากกล่องเลยครับเพราะว่า สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับเดี๋ยววันนี้พาทุกท่านนะมาอัปเดตราคา Zoomer X นะครับนิดนึงนะเพราะว่าตัวนี้นะครับเปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2020 21 แล้วก็ 22 น่าจะ 22 แล้วนะ ยาวมากนะครับยังไม่เปลี่ยนโฉมเลยแต่ยังขายอยู่นะเพื่อนๆใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมา พาดูจุดเด่นนะครับแล้วก็วิธีแก้ไขนะครับเบื้องต้น คนที่ซื้อรถ Zoomer X รุ่นนี้ไปนะครับ กรณีที่หลายๆท่านคอมเมนต์ว่าน้ำเข้าถังเยอะมากนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะบอกวิธีแก้ด้วยนะครับเดี๋ยว พาดูรอบคันนิดนึงนะครับใครสนใจก็เข้ามาดูได้เลยนะครับร้านทรงเกษตรยนต์ สาขาสุราษฎร์นารายณ์นะครับเบอร์โทร 081 977 9592 นะครับ ตัว Zoomer นะครับจะมีรุ่นเดียวเลยนะครับเป็น ตัวล้อแม็กนะครับ ก็ไม่มีตัวรองท็อปอะพูดง่ายๆนะครับเป็นตัวท็อปแล้วกันนะครับมีทั้งหมด4สีนะครับมีเหลืองมีแดงมีดำมีขาวนะครับ แต่ล้อนะครับจะมีสีขาว กับสีเหลืองนะที่โทนสีล้อนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับล้อหน้าจะเป็นสีขาวนะครับล้อหลังจะเป็นสีดำนะครับ แต่สีดำกับสีแดงนะครับเป็นสีล้อสีดำทั้งคู่นะครับ นี่จุดเด่นก็จะมีโช้คหน้าเป็นหัวกลับนะครับ ตัวนี้โช้คก็ ขนาดใกล้เคียงกับ MSX นะครับคล้ายๆกันนะครับกระบอกสีทองนะครับ ถามว่าใช้ด้วยกันได้ไหม ไม่ได้นะเพราะว่าระยะยึดบังโคลนอะไรพวกนี้ครับไม่เหมือนกัน นะครับระบบเบรกก็เป็นคอมไบเบรกนะครับ ดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับ เบรกล้อหลังนะครับหรือว่าซ้ายมือเรานะครับจะกระจายแรงเบรกไปด้านหลังด้วยนะครับด้านหน้าด้วยนะครับด้านหลัง70ด้านหน้า30นะครับจะกระจายแรงเบรกนะครับแต่ล้อหน้าไม่หยุดสนิทนะครับแค่ชะลอเท่านั้นเองนะครับ ขนาดล้อก็เป็นข้อ12นะครับ เป็นลายตัว Y นะครับยางเป็นยางดันลอปเป็นยางชุบเลดนะครับขนาดยาง 110/90 ขอบ12นะครับ ไล่ขึ้นมาด้านบนนะเป็นระบบไฟแบบ มีไส้นะทั้งไฟเลี้ยวและไฟหน้านะครับเป็นหลอดมีไส้สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับยังไม่ใช่ LED นะครับ ลากยาวมากโฉมนี้นะครับ หลายคนคอมเมนต์นะครับเลิกขายหรือยังนะครับตอนนี้บอกได้คำเดียวเลยว่ายังนะครับยังขายอยู่นะสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ บังโคลนหน้าเป็นสีแดงนะครับครอบไฟหน้าเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่หลายๆท่านคอมเมนต์ว่ามันหักมากง่ายมากนะครับตัวนี้ ถามว่ามันหักเพราะอะไรนะครับผมน่าจะ ตอบไม่ได้ ทุกอย่างนะแต่ผมบอกว่าน่าจะเป็นการจอดตากแดดนะครับแล้วทำให้มันกรอบนะครับยางตัวเนี้ย มันแข็งตัวแล้วก็ทำให้มันหักง่ายนะครับน่าจะ เกิดจากแดดนะ ก็พยายามจอดในร่มแล้วกันนะครับมันจะใช้ได้นานขึ้นนะครับอายุการใช้งานมันก็ยาวขึ้นนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็เป็นแบบ ดิจิตอลนะครับยกชุดเลยนะครับไม่มีทิปไม่มีอะไรนะตัวนี้ แต่จะเห็นปุ่มแบบนี้มีทิปด้วยหรือเปล่าไม่มีนะครับ แฮนด์ก็เป็นแบบสูงสูงแบบนี้เลยนะครับ สวิตช์ข้างขวาจะเป็น idling stop สวิตช์สตาร์ทนะครับข้างซ้ายจะเป็นสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำแต่ไฟเลี้ยวนะครับ ชุดกุญแจก็มีมาให้2อันนะครับเป็นล็อก2ชั้นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกระปุก น้ำมันเบรกนะครับเป็นระบบ combine เบรกนะเพราะว่าเวลาเรากำล้อหลังอ่ะ มันจะมีปั๊มตรงนี้ด้วยนะครับฝากดูนิดนึงนะครับบางท่านนะครับอาจจะ มันหมดไปนะครับแล้วมันจะเบรกไม่อยู่นะ ที่วางเท้าไม่เหมือนคนอื่นนะครับเพื่อนๆมันจะมีบังลมตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับน่าจะเกิดจาก ชุด แผงคอหรือว่าชุดโช้คนะครับเป็นหัวกลับหรือเปล่าทาง Honda ก็เลยทำมาแบบนี้นะครับ เพราะว่ารถออโต้รุ่นอื่นมันจะเป็นแบบ แผงคออยู่ล่างไง แล้วก็ยิงยาวขึ้นไปก็จะเป็นแกนคอเลยนะครับแต่ตัวนี้จับบนจับล่างนะครับก็เลยทำมาแบบนี้แปลกๆนิดนึงนะครับ แล้วก็เบาะนะครับเบาะเปิดออกข้างนะครับ ไม่ใช่เปิดออก ขึ้นเหมือนรุ่นอื่นนะเปิดออกข้างเป็นรุ่นเดียวนะครับที่เปิดออกข้างนะครับ นี่แล้วก็จะเป็นเบาะสีแดงตัดนะครับด้านหลังก็เป็นสีดำ ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับ เหล็กทรงกลม นี่ตัวนี้ก็มีสามารถวางหมวกกันน็อกเต็มใบได้นะครับแต่ว่า มันก็มีของขายอะเนาะเวลา Honda ทำมานะครับมันจะมีตะกร้านะครับกันของหล่นด้วยนะครับ ถามว่ามีขายไม่มีนะครับราคาอยู่ประมาณ370 บาทถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ กันของก็หล่นกันอะไรพวกนี้ได้นะครับ แต่นี้ก็วางหมวกกันน็อกเต็มใบได้นะไม่หล่นด้วยนะครับ นี่เรามองเห็นฝั่งนู้นดิ แม้ทะลุไปฝั่งนู้นเลยแอบมองสาวๆได้อยู่นะครับเพื่อนๆ <laughs> ขำๆเนี่ย เราจะมีสติกเกอร์คำว่า Zoomer ตรงนี้นิดนึงนะครับ จับหลังหรือว่าจับคนเข่านะครับก็เป็นเหล็กเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นเหล็กทำสีนะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวท้ายนะครับเป็นหลอดมีไส้สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ โช้คหลังนะครับ เป็นโช้คเดี่ยวนะครับเป็นสีดำ นี่ยึดเครื่องยนต์แบบนี้เลย มีข้างเดียวนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็น ESP นะครับยังไม่พัดนะ เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมอยู่นะครับไม่ใช่พวก เป็นเครื่องยนต์ ESP นะครับระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับมีสตาร์ทเท้าให้ด้วยนะครับรุ่นนี้ ขนาดยางหลังก็ขอบ12เหมือนกันนะครับเป็นยางดันลอป ขนาดยางเบอร์110/90นะครับขอบ12นะครับ เป็นยางแบบไม่มียางในชุบเกล็ดนะครับ แม็กก็ลายเดียวกับล้อหน้าครับเหมือนกันเลย เดี๋ยวบอกอีกนิดนึงนะครับใครซื้อรุ่นนี้ไปนะผมฝากนิดนึงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทาง Honda เขาแก้ไขหรือยังนะแต่ผมว่าน่าจะยังแหละนะครับ ให้เราใช้มือเรานะ ดึงเข้าไปอย่างนี้ครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้มันจะมีสายอยู่ด้านบนอยู่เส้นหนึ่งนะครับ ให้ดึงออกจากกล่องเลยครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ดึงนะครับ หนึ่งครับเวลาเราล้างรถ น้ำมันจะไปขังอยู่ในนี้นะครับเวลาสตาร์ทเครื่องปุ๊บน้ำมันในถังมันลดมันก็จะดูดน้ำตรงนี้เข้าไปนะครับน้ำก็เข้าไปอยู่ในถังทำให้ปั๊มเสียเร็วถังผุอะไรพวกนี้ครับดึงออกเลยนะครับเพื่อนๆใครใช้อยู่นะครับ ใครยังไม่ทำการแก้ไขก็ทำการ แก้ไขได้เองเลยนะครับเพราะว่าทาง Honda ทำที่ระบายมาตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยครับเห็นไหมเห็นสายไหม แต่ทาง Honda ทำรูมาเล็กเกินไปนะครับ ถ้าเวลาเรามีฝุ่นมีดินอะไรร่วงลงไปนะครับมันไปอุดตันรูระบายนะครับก็ทำให้ ไอตัว น้ำตรงเนี้ยมันลงไปไม่ได้มันระบายออกไม่ได้นะครับมันก็ขังอยู่ในนี้ แล้วก็ทำให้ ไอตัวระบายถังอ่ะไอตัวดูดอากาศเข้าไปในถังครับมันอยู่ตรงนี้ไงมันเสียบอยู่ตรงนี้แล้วก็ดูดน้ำเข้าไปในถังนะครับ ทำให้รถสะดุดนะครับหรือว่ารถใครสะดุดอยู่ตอนนี้ก็สามารถ แก้ไขได้นะครับเราก็ล้างถังซะนะครับก่อนที่ถังน้ำมันจะผุนะครับ โอเคนะครับคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับมาดูตารางการผ่อนนะครับตอนนี้ราคาอยู่ 57,000 บาทนะครับ ดาวผ่านร้านก็ใช้เงินประมาณ10,000นะครับเพื่อนๆ อันนี้ตารางบนนะครับไฟแนนซ์เป็นไฟแนนซ์ทางร้านจัดเองนะครับ ส่ง12งวด 4,760 นะครับ24งวด 2,800 นะครับ36งวด 2,000 กับอีก10บาท ไฟแนนซ์ก็ส่ง 2,847 นะครับ ใช้เงินดาวน์9บาท นี่ใครสนใจก็ทักเฟซมาได้นะครับทรงเกษตรยนต์ฮอนด้า ไลน์ด้วยนะครับไม่ต้องมีแอดนะครับเพื่อนๆพิมพ์ได้เลย เบอร์โทร 0819779592 นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆสาขาสุรนารายณ์นะครับสนใจก็มาดูที่ร้านได้นะครับตอนนี้รถเยอะมากนะครับ มากถึงมากที่สุดแล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันอยากดูตารางการผ่อนรุ่นไหนคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวทำการถ่ายคลิปให้ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณครับผม